เกิดแล้วปอยจ๋า 5 ตุลา
ลอยแล้วค่ะเป็นยังไงบ้าง
เออ
ใกล้ถึงวันเกิดแล้วก็ช่วงวันเกิดอยู่ฮ่องกงพอดีเลย ก็ได้จัดงานที่ฮ่องกงค่ะ
เออครั้งนี้เป็นงานยิ่งใหญ่ไหมคะ
ใช่ งานเล็กๆค่ะ
เออ
เป็นงานเล็กๆกับเพื่อนๆที่นู่นแล้วก็มีคนที่ไทยไปด้วยค่ะ
แสดงว่าจะมีธีมมีอะไรในหัวคิดไว้แล้ว
ตอนแรกก็จะมีธีมแต่กลัวคนจะลำบากก็เลยคิดว่าอาจจะไม่ต้องมีธีมก็ได้ค่ะ
เออ
แต่เราจะได้ดูสวยที่สุดคนเดียว
เออ อ่ะแล้วหวานใจจะมาไหมคะ
ไม่มีไม่มี
เอา เฟอร์นิเจอร์มา
ไม่มีไม่ใช่อย่า
เอา
ไม่ใช่
ยังแอบไปแล้วเหรอ
ไม่ก็มาแหละแต่ไม่ใช่หวานใจเลยอย่าพูดอย่างนี้สิ
อ๋อ ก็เริ่มคุยใช่ไหม
อย่าไม่นับไม่นับเพื่อนกันแต่มา
อ๋อ เออ เขาแบบมีบอกไหมว่าเออจะเตรียมอะไรเซอร์ไพรส์ให้เราหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ค่ะไม่ได้บอกเลยค่ะ
ในฐานะเพื่อนเลย
อะไรนะคะ
ในฐานะเพื่อนเลยเหรอ
ในฐานะเพื่อนเลย
จริงเหรอ
สปิริตนะ
คาดหวังไหมคะว่าเขาอาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์เรา
ไม่ จริงๆเราไม่ค่อยชอบเซอร์ไพรส์ค่ะเพราะว่าถ้ามันเซอร์ไพรส์ดีก็โอเคถ้าเซอร์ไพรส์ไม่ดีนี่ปอยกลัว
กลัวไม่เซอร์ไพรส์
เออ
ไม่มีความเสี่ยงดีกว่า
อะไรอย่างเงี้ย
เออถ้ามีใครเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟนวันนั้นได้ไหมคะ
โห อย่าเลย <laughs> อย่าพึ่งเลยดีกว่า
เออ
ไอบอกว่าซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้วด้วย
ใช่ค่ะไปซื้อของขวัญให้ตัวเองแล้วค่ะ
เออเป็นอะไรเลย
เป็นเลิศมากอันนี้ดูแบบได้หน้ามากเลยนะคะคือไปซื้อผ้าไทยผ้าไหม
เออ
เออ
อะไรนะผ้าไหมลำพูนค่ะ
เออ
เออ
ใช่สวยมาก
เออซื้อเอาไปทำ
มันเป็นความพิเศษยัง
ผ้าไหม
อะไรเอ่ย
ไงอ่ะ
สังเวียน
อืม
เออ
ชื่อผ้าไหมสังเวียน
อยากเอาไปทำอะไรเอาไปตัดชุดหรือ
เออมันเป็นความพิเศษยังไง
คือวันเกิดอะปอยจะกลับมาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราชด้วยค่ะ
อืม
อ่า
วันที่พระองค์ทรงว่างก็จะเข้าเฝ้าก็เลยอยากใส่ผ้าไหมแล้วก็ถามเพื่อนว่าผ้าไหมอะไรที่สวย
อืม
และมีคุณค่าในการเก็บแบบเพื่อเป็นเหมือนกับว่าสิ่งที่เราสะสมได้เพื่อนก็บอกว่าเป็นผ้าไหมสังเวียนจังหวัดลำพูน
อืม
ก็ได้มาสีเขียวสวยมากเลยสวยมาก
แพงไหมคะมูลค่า
มูลค่าทั้ง
ๆคือราคาก็ สำหรับปอยก็คือคุ้มค่ากับสิ่งที่เขากรรมวิธีนะคะคือสวยมากสวยมากๆค่ะ
อา อืม อืม
เหยียดแสน
ตอนนี้มันไปอยู่ใน
เดี๋ยวต้องดูนะเดี๋ยวต้องดูนะสีเขียวฟ้า
เออมันไปอยู่ในขั้นตอนการตัดหรืออะไรอย่างงี้เรียบร้อยรอ
ตอนนี้ส่งมากรุงเทพแล้วค่ะ
เออ
กำลังรอตัดค่ะรอดูนะสวยมากๆจริง
เออ รูปแบบเรามีไว้ในใจหรือยังอยากได้เป็นแบบไหน
เราอยากจะตัดเป็นรูปแบบไหน
ๆมีแล้วค่ะมีเรียบร้อยค่ะก็จะเป็นชุดไทยเรือนต้น
เออ เออ แปลว่าอะไร
<laughs> ไม่รู้ใช่ไหมก็จะเป็นแขนที่จะยาวประมาณเลยศอกนิดเดียวค่ะคือปอยชอบวัฒนธรรมไทยปอยก็อยากใส่มาก
อา อา
ปีนี้คือมางามอย่างไทยเลย
จะแบบ
มางามอย่างไทยแล้วบอกเพื่อนทุกคนด้วยว่างามอย่างไทยนะคะเพื่อนทุกคนก็ไปตัดชุดกันยิ่งใหญ่ทุกคนเลยค่ะ
ว่าอย่างนั้น
เอออันนี้คือ
ไปไหมคะ
อันนี้คือเหตุผลที่เข้าเฝ้าคืออ๋อเออ
วันเกิดค่ะเพราะปีที่
วันเกิด
อ๋อก็คือไปกับ
แล้วปอยก็
เออ
ใช่ปีที่แล้วปอยก็ไปกราบค่ะไปถวายเพลด้วยปีที่แล้ว
อืม
ไปทำบุญด้วยเนอะ
ปอยก็เข้ากราบใช่
เออ
แล้วปีนี้ก็ได้เข้ากราบคือเป็นบุญของครอบครัวจะมีเพื่อนแล้วก็ครอบครัวหลายๆชีวิตของปอยเนี่ยไปเยอะมากค่ะ
อืม
อันนี้พอเสร็จแล้วก็กลับไป
แต่
ฉลองต่อที่ฮ่องกง
เออยังมีงานปาร์ตี้
ฉลองก่อนที่ฮ่องกงแล้วก็กลับมาทำบุญค่ะ
ฉลอง เออ
กลับมาอีกวันรุ่งขึ้นก็มาเลยค่ะตอนเช้าค่ะ
เออ
วันเกิดปีนี้นอกจากทำบุญทางนี้แล้วทำทานกับเด็กๆหรือน้องๆอะไร
ทำทานค่ะก็โรงพยาบาลแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลที่ปอยจะทำเยอะนะคะแล้วก็โรงเรียนค่ะ โรงพยาบาลนี้จะทำเยอะเป็นพิเศษ
ค่ะทำบุญส่งเสริมเพิ่มพูนในเรื่องความรักบ้างไหมคะ
ไม่เลย แปลว่าความรักก็คือเป็นเรื่องของพรหมลิขิตมากกว่าใช่ค่ะ
<laughs> อะไรที่มันยังทำให้แบบไม่พัฒนาสักทีอะไรเงี้ยค่ะใน
เออเหมือน ใช่
ก็จะเป็นเพราะว่า
ของพี่ปอย
เราโตเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเราก็เลยเลือกมากขึ้น
เออ
ก็ดีแล้วค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะคะช้าๆได้พลาเล่ม
ค่ะ
เออตอนนี้
งาม
เออ
พาเริ่มมาหรือยังคะ
อะไรนะคะ
เริ่มมาบ้างไหมคะ
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างยังครับพาเล่มนี้
ตอน นี้พลามาเป็นสวนเลยค่ะ รอก่อน
<laughs> เออคือมีให้เลือกแต่ว่ายังไม่ได้แบบอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหรอ
คือ
อ๋อไม่เอานึกว่ามีพลา
อา
ผู้ชายหมายถึงผู้ชาย
ยังไม่ ยังไม่ยอมใจอ่อนหรือว่าเรายังแบบรอดูดูอยู่ยังไงปอย
ปอยไม่ใช่ปอยไม่ยอมใจอ่อนแต่ว่าปอย เป็นคนเรื่องมากค่ะยอมรับค่ะ
อืม
แสดงว่าก็ยังมีบาง condition ที่ยังไม่ถูกใจกับคนนี้หรือเปล่า
ใช่
เออ
จะพูดอย่างนั้นได้
ไม่ ไม่นะคะก็ไม่ได้มีอะไรค่ะแต่หมายถึงว่าเอาความรู้สึกเราเป็นหลักมากกว่าแล้วปอยก็ไม่ได้มองเรื่องตรงเนี้ยเป็นเรื่องที่
เออ อา
เป็นเรื่องหลักในชีวิตตอนนี้ค่ะ
อ๋อ
แต่ในอนาคตก็ไม่แน่อาจจะเป็นเรื่องหลักก็ได้แต่ตอนเนี้ยไม่ใช่ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย อืม
กลัวเขาท้อบ้างไหมอะคะ
คนที่มาใหม่
คนที่เขาพยายามทำคะแนนอยู่
เพราะว่าถ้าเขาท้อเขาน่าจะท้อตั้งนานแล้วมันนานใช้เวลานาน
เออ
อา
มากๆแล้วอะค่ะ
ค่ะแสดงว่ายังอยู่ <chuckles>
ค่ะ ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ค่ะแล้วก็เขาก็เพราะว่าอย่างงี้ดีนะคะก็
อ่า
อืม
ทำให้ไม่มีใครเนี่ยคาดหวังอะไรในตัวเรา
อืม
หากสมมุติว่าเราใช้คำอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็จะถูกคาดหวังทันทีแล้วถ้าเราทำอะไรไม่ดีเนี่ยก็จะทำให้คนอื่นผิดหวังใช่ไหม
เออ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะจริงๆแล้วปอยก็รู้สึกว่าปอยก็อาจจะไม่ได้
มัน อืม
มีความสามารถพอที่จะอยู่ในจุดๆนั้นได้ในตอนนี้อะค่ะ
เหมือนกลัวปอยกลัวผิดหวังกับความรักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆปอยไม่กลัวเลยเพราะว่าจริงๆความรักเป็นสิ่งที่สวยงามนะคะสำหรับปอยด้วยแล้วก็แต่เพียงแต่ว่าปอยเชื่อเรื่องของเขาเรียกว่าเรื่องของ
อืม เออ ไม่นะเออ
sense น่ะค่ะ
พรหมลิขิตอย่างงั้นเหรอ
sense เหมือนกับว่าความรู้สึกว่าใช่หรือไม่ใช่เนี่ยอันเนี้ยปอยเชื่อว่า
อ๋อ
มันอยู่เหนือคำว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะเงื่อนไข
เป็นเงื่อนไขเออ
อย่างที่เขาบอกใช่
เออ
sense สำคัญสุดบางคนไม่ใช่เลยเงื่อนไขไม่ได้เลยแต่
เออ
sense บอกใช่
เราได้เออ
ก็มีใช่ไหม
เออ
พี่ปอยถามถึงละครที่เพิ่ง on air ไป
ตอนนี้ก็แย่เออ
อ๋อใช่
วันแรกหน่อยเป็นยังไงบ้างฮ่องกงละครเรื่องแรกของเราด้วยเนาะ
ก็ ตอนนี้ก็แบบ feedback ดีมากค่ะแล้วก็ในจีนเนี่ยก็รู้สึกว่าก็เป็นขึ้นแชตของเขาที่ว่า
เอาเออ
คนดูเยอะอะนะคะแล้วก็คนที่ดูเนี่ยเขาก็ คุยพิมพ์เป็นภาษาจีนว่าไม่น่าเชื่อว่าปอยจะเล่นบทประมาณนี้
เออ
แบบนี้ได้อย่างเงี้ยค่ะเพราะเป็นเรื่องที่มันค่อนข้างใช้อารมณ์มากอะค่ะในเรื่องนี้ค่ะคือเป็นการสู้กันทั้งความรู้สึกข้างในจิตใจแล้วก็มันเป็นความรักระหว่างเพื่อน สนิทแล้วก็สุดท้ายก็มาหักหลังกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาบู๊กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ซึ่งมันก็มีความอกหักแต่อกหักในแบบเพื่อนซึ่งในหนังอะเขาบอกว่าอกหักของเพื่อนเนี่ยหนักกว่ากับแฟนนะ
อา
ใช่
พอได้รับ feedback ดีขนาดนี้มันหายเหนื่อยไหมกับการทำงาน
หายเหนื่อยค่ะเพราะว่าตอนที่เราไปถ่ายทำกันตอนนั้นเนี่ยเหนื่อยมาก
อืม
เหนื่อยกว่าถ่ายภาพยนตร์ค่ะละครจะเหนื่อยกว่าภาพยนตร์ค่ะใช้เวลานานกว่าแล้วก็รายละเอียดเนี่ยเยอะกว่า ฝากติดตามด้วยนะคะ
เห็นบอกมี flight บินอันนี้บินไปอีกทีเมื่อไหร่
อะไรนะคะ
เห็นบอกมี flight บินไปแถลงอะไรสักอย่าง
วันที่1ค่ะไม่ได้ไปแถลงอ๋อใช่ถูกต้องวันที่3ค่ะแถลงแต่ว่าบินไปถ่ายปกนิตยสารที่ฮ่องกงแล้วก็อีกวันหนึ่งถึงจะแถลงค่ะ
อาไปวันที่ 1 อา
แล้วก็ตอนกลางคืนนั้นก็กลับเมืองไทยเลยค่ะ ฝากด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะจ้า